สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ ส้มไปตลาดมาค่ะ จะมา รีวิวของให้ ดูนะคะว่าส้มไปตลาดนะคะได้อะไรมาบ้างนะคะ ตลาดนัดเป็นตลาดคลองถมนะคะ ที่เขาจะขายสินค้า ต่างๆนานานะคะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีพวกทั้งเสื้อผ้าอาหารการกินนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ของนะคะว่าส้มไปตลาดแล้วได้อะไรมาบ้างนะคะ ชิ้นแรกค่ะ เป็นกางเกงค่ะ ตัวนี้100 บาทค่ะ เกงขาสั้นค่ะ ไว้ใส่ วันหยุดวันสบายๆนะคะ100 บาทค่ะ ชิ้นที่สองนะคะเป็น เกาะอกนะคะเกาะอกผู้หญิงนะคะหนึ่งตัวนะคะไม่ให้ดูเยอะนะคะอายค่ะ เกาะอกค่ะ69 บาทค่ะราคาแบบน่ารักน่ารักย่อมเยา60 บาทค่ะเสื้อ เกาะอกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น หมวด อาหารแล้วนะคะอาหารการกินนะคะ อย่างแรกก่อนเลยนะคะตัวนี้เป็น โครงไก่สับนะคะเอามาให้ น้องไข่ต้มนะคะ ไก่โครงไก่สับละเอียดค่ะ ตัวนี้1ตัว30 บาทค่ะ ต่อมานะคะถุงนี้เป็นเนื้อแห้งค่ะ เนื้อวัวนะคะเนื้อแห้งค่ะ ถุงนี้นะคะ100 บาทค่ะ น่าจะเป็น สัก2 ขีดนะคะ เนื้อแห้ง100 บาทค่ะถุงนี้ ต่อมาค่ะเป็นของทอดค่ะ เป็นของทอดนะคะเขาจะ ร้านนี้นะคะเขาจะขายทุกอย่างชิ้นละ5 บาทนะคะจะมี หมูปลาหมึกกุ้งปลาไข่นะคะเป็น ไส้กรอกฮอทดอกแบบนี้นะคะชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ปลาไข่ทอดค่ะ5 บาท ปลาหมึกกุ้งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ของทอดกินเล่นค่ะชิ้นละ5 บาท ส้มได้มา8ชิ้นนะคะ8ชิ้นถุงนี้40 บาทค่ะ40 บาท ต่อมานะคะต่อมาเป็นเอ็นไก่ทอด เอ็นไก่ทอดค่ะ อันนี้50 บาท ข้าวเหนียว10 บาทค่ะได้มา2ถุง อันนี้นะคะเป็นชุดหอยพร้อมรับประทาน หอย นางรมนะคะ3กระปุกแล้วก็จะมี ผักกระถินแล้วก็มีน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเปรี้ยวเป็นเครื่องเคียงนะคะมีหอมเจียวให้ด้วยนะคะ เซตนี้100 บาทค่ะ มานะคะตัวนี้นะคะ หอยแมงภู่ค่ะถุงใหญ่ๆ50 บาทค่ะ ดูว่าส้มหมดไปเท่าไหร่แล้วนะคะอันนี้ หอยแมงภู่50 บาท ชุดหอยทรงเครื่องหอยนางรมทรงเครื่องพร้อมรับประทาน100 บาท ข้าวเหนียว20 บาท เนื้อแห้ง100 บาท เอ็นไก่ทอด50 บาท ของทอดต่างๆกุ้งหอยปูปลา ชิ้นละ5 บาทตัวนี้ในถุงนี้40 บาท โครงไก่สับของไข่ต้ม30 บาท เสื้อเกาะอก69 บาท กางเกงขาสั้น100 บาทค่ะ รวมเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะอันนี้คือที่ส้มไปช็อปมาเย็นนี้นะคะเย็นวันเสาร์วันหยุดสบายๆนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คิดถึงนะคะก็มาพูดคุยมาแบบรีวิวของไปตลาดนะคะขำๆแบบฮาๆสไตล์เพื่อนสาวนะคะก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะในทุกๆคลิปนะคะ สำหรับช่องของส้มนะคะส่วนมากก็ทำขนมนะคะเป็นหลักนะคะเพราะว่าส้มทำขนมขายอยู่นะคะเบเกอรี่ต่างๆนั่นเองนะคะก็เพิ่งทำ ออเดอร์โรงทานไป500 ชิ้นนะคะก็เพิ่งส่งแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่วันนี้ก็นอนยาวๆพักยาวๆตกเย็นก็ไปช้อปปิ้ง จ่ายตลาดค่ะหาเงินแล้วก็ใช้เงินบ้างนะคะอยากกินอะไรก็กินอยากได้อะไรก็ซื้อเอาเพราะว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะเป็น เราทำงานมาเหนื่อยๆนะคะก็ไม่ได้ซื้อบ่อยนะคะเยอะๆแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย